ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะเจอกันวันนี้ก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งก็ ในคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน หกแปด เนาะ งวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกแปด เนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เด่นเนาะเด่นนี่มา สองตัวเนาะก็คือมาหนึ่งกับสี่นะครับ ส่วน ชุดสองตัวสามตัวเนาะที่ลุงตั่นวางให้ก็ถือว่า เฉียดฉิวไปเนาะ ลุงตั่นวาง หนึ่งสี่ไว้เนาะ ก็ปรากฏว่าบนเนี่ย มาหนึ่งห้านะครับก็พลาดไปนิดเดียวนะครับ ส่วนตัวเลขในตารางเนาะ หนึ่งกับสี่เนาะ จะมีทั้งสองตารางเลยนะครับ ก็ถือว่า ตัวเลขในตารางเนี่ยยังเดินเนาะ ก็ถือว่ายังสามารถที่จะ วิเคราะห์ต่อได้เนาะ ส่วน งวดประจำวันที่ ยี่สิบหกเนาะงวดวันศุกร์นะครับ ลักษณะของสูตรหรือว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็น ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน หกแปด นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ การเทียบนะครับเทียบผลลัพธ์นะครับจาก สูตรสองสูตรเนาะก็คือ สูตรเหมือนกันสองตัวกับกลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ซึ่งก็ ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ ก็ถือว่า ใช้หลักการนี้เนาะตัวเลขที่ได้ในการ วิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางเนี่ยตาม สถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับ ก็ถือว่าหลายท่านเนาะ ก็โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ อันดับแรกเนาะลุงตั่นก็จะเอาตัวเลขมาวางในตารางกันก่อนเนาะมาเริ่มกันที่ สูตรเหมือนกันสองตัวเนาะ แถวที่หนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้เนาะก็คือ ได้สี่นะครับ แถวที่สองได้ หนึ่งเนาะแล้วก็แถวที่ สามนี่ได้ห้านะครับ <coughs> ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะสี่ อ่าสี่แล้วก็ห้าเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสามนะครับ <coughs> แถวที่สองเนาะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับตัวนี้ก็เป็นศูนย์เนาะ อ่าแล้วก็แถวที่สามห้าห้าแล้วก็หก ตัวนี้ก็จะเป็นสี่นะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตาราง จากสูตรเหมือนกันสองตัวเนาะทีนี้มาดูกลุ่มเลขกำลังวันนะครับก็จะแบ่งเป็น กลุ่มเลขเด่นเนาะก็จะใช้ตารางข้างบนนะครับ รองลงมาก็จะใช้ตารางที่สองนี้นะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ก็จะมี สี่เนาะ มีสี่มีห้านะครับ อ่ามีเจ็ดนะ รองลงมาก็จะเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เป็นสองนะครับ เป็นหก นะแล้วก็ เก้าเนาะ จากการ สังเกตเนาะตัวเลขที่เหมือนกันในตารางก็จะมี มีศูนย์นะครับมีศูนย์มีสอง มีสี่ มีห้าแล้วก็หกนะครับ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับทีนี้ก็จะมา พิจารณาเนาะเลขเด่นกันนะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางนี่แหละเนาะที่ เหมือนกันนะครับหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มา บ่อยที่สุดนะครับเอามาใช้เป็น กลุ่มเลขเด่นเนาะ งวดประจำวันที่ยี่สิบหกกันยาหกแปดเนาะลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์นะครับ สอง สี่เนาะ แล้วก็หกนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุดสองตัวเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี ศูนย์สามเนาะ ศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์หกเนาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หกนะครับ ห้าหก เจ็ดสอง เจ็ดเก้า อ่าแล้วก็เก้าสองเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นชุดสองตัวเนาะ ทีนี้มาดูสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมี ห้า ศูนย์ห้า ห้าเจ็ดเก้า หกศูนย์สาม หกเจ็ดสอง แล้วก็เก้าศูนย์หกนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด สามตัว แล้วก็สองตัว รวมถึงกลุ่มเลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในสองตารางนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์หรือว่าการนำเสนอ กลุ่มตัวเลขนะครับ ลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่าการเทียบ การเทียบ ผลลัพธ์นะครับจากสูตรสองสูตรนะครับ ก็คือ ผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกันสองตัวเนาะและก็กลุ่มเลขกำลังวันเนาะซึ่ง ใช้มานานนะครับสำหรับหลักการนี้นะครับตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ ในแต่ละงวดที่เอามาวางในตาราง ก็ถือว่ามาบ่อยนะครับบ่อยมากนะครับเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมา วางให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงตำแหน่งเนาะหรือว่าคลาดเคลื่อนนะแต่ท่านที่มีความเห็นที่แตกต่างเนาะจับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ